แต่แค่หมายถึงว่าร้านเขาน่าจะมีความชำนาญเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขหรือว่า อัปเกรดนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมึงก็เอาไอ้ตรงที่แคปไปให้อ่ะไปให้ร้านที่มันมึงใกล้ๆอ่ะ
ทำไมบ้านสองมี7 คนวะ
ก็ผมเดี๋ยวผมติดรถไปกับพี่เชือกนะเดี๋ยวพี่เชือกมารับนะเขียนป่ะ
ไม่ขาดใครใช่ป่ะถ้างั้น ขาดปะวะ
ไปตามคอมเดี๋ยวผมเช็คชื่อบ้าน
ใครอะพี่
ไอ้สล็อตไอ้ทีเล็กไงทีเล็ก
ทีเล็กหนึ่ง
ชิโร่ขาดละหนึ่ง
สองแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็สองสล็อตว่างครับ
หลง
ไอ้หลง
ไอ้หลงไอ้หนึ่ง
ไอ้หลงอีกหนึ่งเนี่ยพี่ครบแล้วพี่
อะไรหลงออกเหรอ
ไม่ใช่ไม่อยู่
คน
ไม่อยู่ตรงนี้
คนไม่อยู่
โหเสียใจเลยดิเสียง
หลงกับชิโร่สองคนนะ
ใช่ครับ
158เปอร์แล้วก็ อัปเดตอีก2สล็อตแต่ว่าน้องติด cooldown ทีนี้พี่จะถามว่ามันชื่อโคโมดะเอ้ยโคโม
โคโดโม
โคโดโม
โคโมดะ
เฮียชื่อเรียกยากวะคือเราจะมีสองคนที่รอเข้า
คอมร้านไหนดีสุดโอ้โหตอนนี้ไม่รู้จะอวยใครเลยวะตอนนี้ผมถอดสปอนเซอร์ออกหมดแล้วมีปะมีร้านคอมแบบอยากจะ support ส่วนตัวปะ
มันทำ daily อยู่พี่
เออนั่นแหละอีกสองคนนะก็เดี๋ยวให้น้องมายืนลงยืนแรงคุกคีทำความรู้จักกันคุยกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกมึงคนใหม่เยอะอะตอนแรกกูไม่คิดว่าคนใหม่จะเยอะขนาดนี้เดี๋ยวต้องทำความสนิทกันหน่อยนะ
ไอ้บ๊อบจำชื่อคนในแก๊งได้ครบยัง
เออพี่บ๊อบจำคนในแก๊งไม่ได้พี่
ใช่ใช่ไอเคโรด้วยพี่
จำได้ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราเป็นหนี้ <coughs> อะไรนะของผมมึงก็บอกเพื่อนดิ
เฮ้ยเฟนนี่เหรอเดี๋ยวพี่จะให้
ก็เดี๋ยวหลังจบแข่ง20 20ผมน่าจะออกแก๊ง
อ้าวไอสัตว์
อ้าวทีมแก๊งนี่
คืออะไรอ่ะ
เอพี่พูดให้คือเป็นงี้ครับทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะได้รู้หรือเปล่าว่าคือเย็นเนี่ยมันมีอาการที่ต้องรักษาคือน้องมันเดินลำบากใช่ครับใช่ใช่แต่ทีนี้มันเริ่มเดินได้แล้วตอนนี้หมายถึงว่าเริ่มเดินได้แล้วมันจะไปวิ่งเตะบอลนะมันก็เลยจะออกต้องออกแก๊ง ล้อเล่นเตะบอลไม่ไหวหรอกคือน้องมันเริ่มต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ recovery ร่างกายว่าไอเย็นใช่ไหมฟื้นฟูร่างกายครับน้องมันต้องใช้เวลาตรงนั้นกับร่างกายด้วยอันนี้คือที่เข้าใจมากๆเลย ก็เลยห้ามเย็นไม่ได้แล้วก็แบบล้างไม่อยากล้างเลยมันเป็นเรื่องของสุขภาพ ไม่รู้ว่าทุกคนรู้ไหมนะเรื่องของนมเย็นเดินค่อนข้างลำบากครับอันนี้ให้เพื่อนๆรับทราบไว้ แต่น้องก็มาเจอได้ปกติเวลากินข้าวอะไรเย็นมาได้ปกตินะไอ้กระหล่ำหวานเรายังเหมือนเดิมนะน้อง
ได้พี่
แล้วก็
กระหล่ำหวานคืออะไรวะ
อย่างที่บอกคือเย็นมันจะอยู่ได้แหละอยู่ช่วยได้ถ้าเกิดว่า มีคนมาแทนมันค่อยออกใช่ไหมเย็น
ใช่ครับพี่
ตามที่บอกไว้คือเย็นมันแจ้งไว้ก่อนแล้วประมาณนี้ให้คนรับทราบไว้ก่อน ไม่ต้องร้อง จะร้องทำไมวะบ๊อบ
ครับพี่
นักรบเราไปแล้ว นมเย็น
อยากร้อง
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ร้อง
มึงร้องไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
ไม่
เฮ้ยไอเทพ มีของอะไรให้ยืมอีกปะวะน้อง
ไอโมอยู่ไอโม
ของเฟลเฟลมีปะ
นี่คนนี้ชื่อโมชินะที่รอ cooldown slot เราอยู่ ให้ทำความรู้จักกันไว้
สวัสดีครับชื่อโมชินะครับอายุ 15
ปกติเวลาคนเข้าแก๊งพี่อ่ะมันต้องมีถ่ายแบบว่า
แก่กว่า
ถ่าย OC
ไม่ใช่แบบว่าแก้ผ้าถ่ายส่งให้ดูกันเพื่อแลกความสัมพันธ์
พี่ไม่ใช่
ดำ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 
ไม่ใช่ไหมเนี่ย
ดำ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 
พี่เห็นของเอ็นดูกับลิซ่ามาหมดแล้ว
ยา
พี่ดาม
เมียเพิ่งเดินไปเมื่อกี้แท้ๆพี่เดี๋ยวโดนไอ้เปอร์ต่อยนะระวังนะ
ไอเปอร์ไม่โกรธ
ช่วงนี้มัน
แจกความเท่าเทียม
ถูกต้องทุกคนต้องเท่าเทียมกัน
ให้ดูมั่งดิ
ยังไม่เห็นหน้าจัสตินเลยเข้ามาเนี่ย
เออเฮียจัดมันอยู่ไหนวะไอสัตว์มันพูดมันจะเยอะหน่อยดิ
จะบวชอยู่แล้ว
ไอ้เฮียแม่ง
จะบวช
จะบวชอยู่แล้วเนี่ย
อาจารย์บอกมานี่ดิ
อะไรพี่
จะเป็นพระอยู่แล้วนะเว้ยจ้า
รู้จักน้องข้างนอก
กูถามว่ามึงพูดอะไรเข้าไป
เซตใหม่ที่เข้ามาไม่เปิดกล้องกันเลยพี่
เจ็บหัว
หมดและแขนกูเนี่ย
เจ็บหัว
ยังไม่เห็นหน้า
เฮ้ยพี่ได้10คลิกพี่ได้10คลิก
โคโมดะมานี่ดิ
เดี๋ยว
โคโดโมะ
แม่ง
แหละ
รถตี
นี่อุ้ยให้ตกกูอะไออันนี้จะเป็นอีกคนนึงต่อครูดาวสล็อตซึ่งแนะนำตัวเลยมีใครรู้จักไหม
กูจะบอกให้นะจริงๆเนี่ยที่พี่ให้มึงเข้ามาเนี่ยคือมึงมาจากนมเย็นนะกูจะบอกให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ฟังจากน้ำเสียงแล้วก็ความทุ่มเทที่จะมีให้แก๊งเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพก็ขอดูก่อน แต่น้ำเสียงคือนักรบนักรบแค่นั้นนักรบนักรบ
ตัวตลกพี่ตัวตลก
เอางี้ดีกว่า
เสียงไอ้หลง
พูดให้ตรงๆเลยแล้วกันคือไอ้เย็นเนี่ยมันจะเสียสละสล็อตตัวเองเนี่ยให้กับไอ้คนนี้ไอ้โคโมดะเนี่ย
โคโดโม
โคโดโมแต่มันเป็น จังหวะประจวบเหมาะที่โบบอกว่าโบต้องพักเพราะว่าเรื่องเวลาไม่เนไม่ได้พอดีก็เดี๋ยวเอาไอ้นี่เข้ามาเล่นกับเย็นก่อนเพราะว่าน้องมาติด cooldown อย่างที่บอกครับ แนะนำตัวเพื่อนดิชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับชื่อโคโดโมะครับ
เรียกสั้นๆว่าอะไรเรียกสั้นๆ
ไอโคเรียกไอโคแล้วกัน
เรียกหมไหมหม
ไอโคเรียกไอโค
ปกติเพื่อนเรียกว่าอะไร
ปกติเรียกหม
เรียกโดโด
เรียกหม
เรียก
โด
หมอหมอฮะ
หม
อ๋อไอโมเพื่อนเรียกไอโมเหรอ
ด่า
เพื่อนเรียกหม
เรียกหม
โมโม
เรียกโดได้ไหม
โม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 
กิจวัตรประจำวันชอบดูดเนื้อ
เฮ้ยแต่งหน่อยดิมีปะ
ไม่ใช่ครับ
เราเล่นอันนี้สองคนนะที่รอเข้าโฮสล็อตไว้ก็มายืนแลนแดงได้เลยพอรู้จักกันไว้นะครับตาทุกวันประมาณนี้วันนี้ไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไรแล้วมันถึงเวลายุคของเซฟใช่ปะ
ข้างในถามว่าแล้วสล็อต
เฮ้ยเดี๋ยว
สล็อตกาหลงอะพี่
มีอีกเรื่องนึง
เรื่อง
ไอ้หลงเหรอพี่ไอ้หลงเอาไงพี่น้องมันถามเนี่ยหลายรอบแล้ว
เมื่อไหร่ที่มีคนมาแทนหลงก็พร้อมไปแค่นั้น หลง
มันออกแกล้งมันดิ
หลงมันจะเป็นผู้เสียสละเสมอพี่บอกให้
เรื่องนึงอาทิตย์นี้ใครยังไม่ส่งกุญแจไหม
ผมพี่
พี่ไปหวดเดี๋ยวพี่ไปหวดสนับแป๊บ
ไม่ได้ส่งเลยครับพี่
แป๊บนึง UK เดี๋ยวเจอกันนะ UK เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่หัวสนับก่อนไอ้กูตีสนับก่อนมึง 10 ทีขึ้น5ขอบวก4ก็พอแล้ว บวก4ก็ชื่นใจแล้ว คิดถึงโจ๊กอยู่แล้ว คิดดูดินี่ขนาดเราลาออกโรงเรียนไปแล้วนะคิดดูดินี่ ความวุ่นวายไม่ลดลงเลยอะ มา
เอาอะไรอ่ะ
ไหนก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ย
เอาก็ยืนอยู่นี่มันจะไปทำ
กระเป๋า
เป็ดยังไง
723
เอาอะไรนะ
723
ไม่ต้องอันนั้นก็ได้เอามาแค่10 อันก็พอ
ไหนแดงอะ เห็นให้แร่แดงเลย
อันนึงตียังไม่หมด
แล้วมันเป็นเฮียอะไรมันต้องค้างตลอดเนี่ยไอ้เฮียแร่แดงเนี่ยเวลากูลากลงมาในช่องเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ให้กูยังไง
กระเป๋าอะไรนะ
วิ
872
เขาพัดเลยอ่ะ
ไม่ปวดรอ
ใช้ไม่ได้
ใช่ เราบวก3ก่อน มันตีบทตรงไหนวะ นู้นเหรอ
ตีไม่เหรอเพื่อน ตีไม่เหรอเพื่อน ตีทำไมเหรอ
นี่ใครเนี่ย
มันต้อง
กูจะรู้ไหมน่ะ
โอ้ยแม่ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ
นุ่นขอตังค์เลยดิ
ลืมกดกันแตกเหรอ สัตว์เอ้ย
เฮ้ยใครน่ะคนนั้นน่ะ อะไร มันคุยกับใครน่ะ ไม่ใช่เชื่อไม่อยู่ โอ้ยถามดิ ชูไหมน่ะ ใช่เหรอไม่ใช่ดิไม่ใช่แล้ว
ไป รอก่อนตีสนับเสร็จก่อนแป๊บนึง
You were moved.
เฮ้ยไอ
ว่าไงแว่น
นี่แทบเป็นอยู่ไหนวะ
ฮะ
ตอนนี้มันไปไหนเนี่ยเฮิร์ต
โอเคมาทีนี้เรื่องสุดท้าย
พี่โบแป๊บนึง
เป็นตินเต้ เป็นตินเต้ ไหน
โอ้ ขึ้น3เลยเนี่ย
รอบละ10พอ
เนี่ยขึ้น3แล้วเดี๋ยวได้4คลิกหนึ่ง โอ้ ทีท้ายแล้ว หมด
ตามไหม
ไม่2เท่าเดิม
โอ้ยโทษทีครับกด G ผิดครับ
โอ้ย
มีเหรียญไหม
เหรียญอะไร
เหรียญ
อะไรอีกปะ
ไม่มี
ไม่เอาอะไรแล้วพี่
ไม่มีกล่องเหรอเป็นกล่อง
มีเหรียญมีเหรียญมี
เอาไว้ครับพวกเหรียญดารา
เลขเป๋า
732
พี่ดำตีสนับเหรอครับ
ไม่ติดเลยไอ้เหี้ย
ผมเดี๋ยวผมไปตีด้วยพี่
7K นี่ของเหรอ
พอมีอยู่นิดหน่อย ผมยังไม่ได้ขึ้นสนับเลยแต่ของผม
เฮ้ยในตู้มันมีเลดไดมอนด์บ็อกอีก19
เอาของมาเลยที่รักเอาของมาเดี๋ยวเขาไปรวม
เฮ้ยได้อีกนะได้อีกนะมีใบเบรกปะ
มี
เอามาดิถ้าอย่างนี้ได้อีกนะเนี่ย
มีอะไรมีแร่อะไรอะ
ไอ้แร่ฟ้าแร่แดงอีก19กล่องอ่ะ กล่องเตรียมวุฒิ153ไวเบ2เม็ด การแตกมี8อันเฮ้ยได้อีกได้อีก
แร่ใช้อย่างละพัน ถึงใช่ไหมกล่อง
ถึง
100กล่อง
ถึงขาดไวเบตอนนี้มี2เม็ด
ไวเบ30โอ้เขามี25
เจ๊ได้ไหม
นู่นเลย
อ้าวสีฟ้าไปไหนวะ กูไม่ได้หยิบออกมาเหรอ
มีเหรียญดาราไหม
มี1,400กว่าเหรียญ
ใช้500
เรียกอะไรเรียกอะไร
พอ
เอาอะไรเอาพะโลเอ้ยไม่ใช่เอาไวเบเพิ่ม
3 723
3เม็ด พะโลมีถึง3เม็ดไหม
แล้วบวกอะไรแล้วอ่ะ
63ครับ
งอมเหมือนกันครับคนนี้
มีอีก3เม็ดอ่ะเอาว่า
เอามาก็ได้
ไอแว่นอยู่ไหนแว่น
ผมมีตังค์
ไปหน้าเวทีเลยแว่น
กินกระเป๋าอะไร
โอ้โหเฮีย ใช่ไหมเนี่ย
หมดตัวและใจ
อมยกให้เธอเป็นจองควัน กูแตก โอเคนึกว่า 100% กูจะตีแตกกูตกใจหมด
โอ้โห หนักแล้ว
2เคบวก2ติดแล้วเหลือบวก3
พวกเองใส่หน้ากากปนกันทำไมเนี่ย
หนูกดผิด ไม่รู้มันคืออะไรหนูก็เลยกดน่ะ มันแตกอ่ะ บวก3มันแตกอ่ะ
หนูขาดอะไร
ขาดนี้เหรียญตีไม้ปู
ขอพี่ขอพี่ ขอพี่ขอ
โอ้โห2ยังไม่ขึ้นน่ะน่าเกลียดจัดเลยว่ะ
ขอเรียนนะครับพี่ครับขอเรียนตีนะครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว โอ้สองยังไม่ขึ้นอ่ะ
นี่ล่วงหนักกว่าสองอีกนะ
ล่วงไปหนึ่งหรือไปศูนย์ไปแล้วด้วย
ทำใจเฮีย
พี่ดำเดี๋ยวผมดูดวงพี่นะพี่
ดูดวงว่าไป
โอ้บวกหนึ่งก็แตกแล้วมันไหวไหม <laughs> บวกหนึ่งก็แตกแล้วพี่มันไหวไหมเนี่ย80%นี่ อุ้ยพี่แตกสองทีเลยเฮ้ย
ดูดดวง
โตบัก
โอ้โหกูเหลือบวกหนึ่งไอ้สัตว์
80%อ่ะพี่
เออดวงอย่างเฮี้ย
โอ้ยบวกหนึ่งแล้วพี่
ไอ้ที่นี่มันใครนะคนดูผมลืมชื่อมันละ ไปสองสองมา การแตกหมด มีอีกปะ
อันแตกมีกี่ทีอะเหลืออีกกี่ทีอะ
เหลือไวเบอีกแค่หก
สอง
พี่เต้ พี่เต้อยู่ไหม
สองคลิกสุดท้าย
ขอบตีอะไรอ่ะ
โอ้โหเหลือบวกหนึ่ง
พี่ครบ
หนักนะเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ย เราเดิมบวกสองสรุปนั่นเอาของไปเลย
โอ้20 ชุด
เจอกันนะ
732
ตีอะไรกันนะยังไม่ขึ้นบวก3หรอ
สามก็ต่อยยับแล้วเฮีย
ไอคนตีติดมันตีกันได้ไงวะ
การันตีไหมการันตี
ต้องถามไว้ก่อนให้ชื่นใจอ่ะ
ไม่การัน
20 ชุดยังไม่
กูอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยไอเฮิร์ต
น้องตีไปสาม
แพทอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงยืนโคตรหน้า GPS อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่
ปืนรถสี่คุณอยู่กับผมนะ
ไม่ใช่ผมถามหานีออนอ่ะ
อยากได้นีออนอ่ะแพทอยู่ไหนอ่ะ
มึงใครขับแท็กมาเนี่ยรถมึงเอารถใครมา
พี่เต้ผมตีบวกหนึ่งแตก
รถใหม่เรา
รถใหม่เรา
เออนมดวงซวย
ใครเรียกผมว่ามีคนเรียกผมไหม
ยี่จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนวะ เมืองเราเนี่ย
อะไรจุดเริ่มต้น
อยู่พอนเทล่าพอนเทล่า
ของมึงวะ
ไม่หมายถึงคนที่เข้ามาใหม่แต่เหลือง
ต้นเราอยู่แลนขาวพี่เรา
เก็บอาวุธก่อนไอ้คน
พอนเทล่านะ
เทล่าพอนเทล่าจุด
พอนเทล่า
หาคนถือกุญแจแท็ก2คันแล้วเอ็กเอคันนึง
พี่ดาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่หวดทำไมหวดพูดอะไรกันเนี่ย
ไข่ยงไข่ยาวมาเอาหน่อย
อะไรนะครับพี่
มีเรื่องกันเหรอ
ใช่ครับพี่
แค่คนที่ปล้นก่อน
สู้
คิดถึงนีออนสีเขียวไว้แพทอยู่ไหนวะ
ทุกทีบ้าน3คัน
ใครจบ
ทีบ้าน3คันเมาหน้าแลน
หน้าแลนหน้าแลนไม่ใครจกหมูอยู่หรือเปล่าไม่มีใครจกนะกูจกนะ
ดารามาใหม่ฟาร์มอะไรดี
ใครรับไปร้านปืนเปล่าวะ
ดารามาใหม่ฟาร์มอะไรดี แนะนำให้เก็บสารขายแก๊งรวยไวแต่ตอนนี้กำลังหลังบ้านกำลังทำนู่นทำนี่อยู่เพื่อแบบว่าปรับระบบการฟาร์มอะไรอย่างงี้ให้มัน easy ยิ่งขึ้น
รู้ความ
เชือกพี่อยู่ไหนเนี่ยพี่
อยู่ทำอะไรอยู่แป๊บนึง
โอ้ยเบื่อวะ
แท็กอยู่กูแล้วอีวิทย์เอ้ยโง่
เจาะเสาดำน้ำตามที่น้องบีมบอกก็ได้
รับรถไอ้รถของคู่ไว้
ตีไปประมาณ10 กว่าทีสนับบวก2เท่าเดิม
ไปตีมาตอนไหนวะเนี่ย
อย่างเซ็งอ่ะ
คู่เหมือนเดิมใช่ไหมพี่แพท
ถือเป็นคู่เหมือนเดิมก่อนแล้วมันเหลือค่อยแบ่ง
คู่ไหนยังไม่มีรถป่ะ
ยุค CS เจอกันเที่ยงคืนนะยุค CS เจอเที่ยงคืนนะยุค CS อ่ะ
มารถพี่มารถพี่มารถพี่มา
จบแล้วเหลือง
ใครไม่มีคู่ไหนไม่มีรถเลยมาที่พี่
คู่ลิซ่ามา
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่ก๊อต
คู่ลิซ่ามารถ
งั้นก็ดังให้ก๊อตกับแพทเป็นคนงัด
พี่ก๊อตอยู่ไหนพี่
ผม
พี่อยู่แลนด์เดี๋ยวพี่ไปเนาะ
ยังไม่ได้รถครับ
พี่ก๊อตพี่ไปเบพี่อยู่ไหนอะพี่ตู้ล่างหรือตู้แดง
ปื้มมานี่พี่ปื้มมานี่พี่ปื้มอยู่ไหน
พี่กำลังไปตู้ล่างครับ
จริงๆอ่ะคนในเมืองอ่ะขยันคุยเยอะถามคนในเมืองก็ได้ถ้าถามเรื่องฟาร์มอย่าถามผมเลยอันนี้พุ่งตรง รอน้องมันลงเอาผาดของผู้เล่นใหม่มา
สรุปจบที่เท่าไหร่น้องบวกอะไร
เอดีแดงขายเท่าไหร่อ่ะ
ขายเหี้ยอะไร
รับไม่ใช่เหรอ
ผมบวกหนึ่งแล้วพี่เต้
สวยน้องสวยนะ
หนึ่งแตกไป2ทีอ่ะ
มึงว่ามันควรตีเมื่อไหร่เตะบวกหนึ่งแตกสองที่ติด
แม่งเอ้ย ป่าน้องพี่ว่าซวยว่ะ
มีคนรับรักด้วยอ่ะ
ยุคเสียเจอกันเที่ยงคืนนะยุคเสียเจอกันเที่ยงคืนนะ
พี่แกงไอ้คุดโดน
พี่ไปไหนเนี่ย
แกงไอ้คุดโดน
ไปพักผ่อนหย่อนใจ
เปิดเนี่ย
ว่าไงพี่แพท